การปรากฏของพระตถาคตมีได้ยากในโลก นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอกมีได้ยากในโลก ใครเล่าเป็นบุคคลเอก ตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองเป็นบุคคลเอก ภิกขุทั้งหลาย การมาปรากฏของบุคคลเอกนี้แลมีได้ยากในโลก ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้น จึงเกิดมีของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีสี่อย่างนี้ปรากฏขึ้น สี่อย่างอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในกามคุณ ยินดีในกามคุณ บันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่หนึ่ง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในการถือตัว ยินดีในการถือตัว บันเทิงอยู่ในการถือตัว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดการถือตัว ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สอง มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลาย พอใจในความวุ่นวายไม่สงบ ยินดีในความวุ่นวายไม่สงบ บันเทิงอยู่ในความวุ่นวายไม่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สาม มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกขุทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายประกอบอยู่ด้วยอวิชชา เป็นคนตาบอด ถูกความมืดครอบงำเอาแล้ว ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชา ประชาชนเหล่านั้นก็ฟัง เงี่ยหูฟัง ตั้งใจฟัง เพื่อให้เข้าใจทั่วถึง ภิกขุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สี่ มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ